นี้เข้าใจไหม
ฉันจดหมายเป็นพิธีกรช่อง
นับเลย
Life Channel ฉันเสียชีวิตมาเพื่อสัมภาษณ์พิเศษในการลักพาตัวประกันครั้งนี้
เฮ้ย
นี่คือจอมบงการเบื้องหลังเรื่องนี้ค่ะฉันพูดแบบนี้ได้ไหมคะ
อือฮึ อือฮึ
คุณต้องมีเรื่องเล่าเด็ดๆแน่เลย คุณอู
ใช่
ทักทายผู้ชมหน่อยสิคะ นี่
ห้า
ใช่
อย่ายุ่ง ฉันอยากดื่มจะทำไม
หก
ถูกต้อง
เออ
เจ็ด
ถูกต้อง
เก้า
มาต่อกันนะคะ
แปด
คุณรู้สึกบ้างไหม
แปด
ถูกต้อง
ที่ผมทำอะไรลงไปแบบนี้นะ
เก้า
ถูกต้อง
คิดว่าผมบ้าหรือเปล่า
ถูกต้อง
ไม่บ้าหรอกค่ะ แต่ว่าทำไมคุณต้องทำผิดด้วยล่ะ
ถูกต้อง
ทำผิดเหรอ
อืม
เปล่าเลยผมแค่กล้าทำในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าทำ
สิบสอง
สิบสอง
สิบสาม
สาม
เอาใหม่เลยค่ะ อันนี้ สองอันนี้ต้องทำเองนะและอันนี้ทั้งหมดพูดเอง
ฉันจะสัมภาษณ์ไม่เสร็จเลยเดี๋ยวก่อนสิกลับมาก่อนสิคะ คุณอู๋คะ เดี๋ยวค่ะ
จบเรื่องหรือยัง
ก็พูดออกมาดี
สี่สาม
หนึ่ง
คุณดีกับฉันเพื่อล่อให้พ่อฉันมานี่
หนึ่ง สอง
จะพูดแบบนั้นก็ได้
สาม
เฮ้ย
คุณหลอกใช้ฉัน
อันนี้สาม
ฉันไม่ใช่คนดี
สาม
พ่อเธอก็ไม่ใช่ตำรวจที่ดี
เท่าถูกต้อง
พวกเราไม่ใช่คนดีสักคน
สี่
เราทั้งคู่ทำให้
ถูกต้อง
ห้า
เธอ
ถูกต้อง
รู้สึกปลอดภัยไม่ได้
เจ็ด
ผิด หก
หก เจ็ด
ถูกต้อง
เก้า
แปด
แปด
อืม
เก้า
อือฮึ
สิบ
อือฮึ
ฮัลโหลนี่จงไว้พูดฉันขโมยมือถือมาได้
เจ็ด
ฮะ
สิบเจ็ด
ปลอดภัยฉันซ่อนตัวอยู่
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
ส่วนในนี้มีตัวประกันเกินสิบสองคน
สิบสอง
คนร้ายมีสี่คนฉันซัดไปคน
อืม
สิบ
หนึ่งแล้วหัวหน้ามันชื่ออู
สาม
เขามีน้องออฟหกสิบสี่และมันชื่อว่าตุ๊กตาอะไรกันแน่
แจ๋ว